จาก 5 พฤษภา 2557 ดังสวรรค์ส่งฉันให้มาพบเธอ สิรินภา เอกสิทธิ์ ทั้งคู่ก็คือ ชาวชุมชนบ้านพักใจ และแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ เราก็ได้มาพบกับหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ในงาน นะครับบวชเอกสิทธิ์ ที่บ้านของคุณแม่เอกสิทธิ์ที่ป่าโมก นะครับ ตอนนี้ขบวนแห่นาคนะกำลังจะเคลื่อนออกจากบ้านไปสู่วัด นะครับไปสู่วัด อันนี้นะครับป.6 นะครับป.6 ครับ นี่ครับมาจาก ท่านหลวงพี่ไก่ของเรา
ตัวไปโบสถ์เหรอ ไม่ไปไม่ได้ไป
นะฮะ มาจากรังสิตเลยนะครับ เซนต์ชพล โอ้โห คนนี้มันหล่อจริงๆนะ
อีกคำเดียว
<laughs> ใส่เสื้อ เป็นทีมเวิร์กเลยนะฮะ ของผมเดี๋ยวต้องไปใส่มั่งเหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้ของกูเชิดอ่ะ นึกว่ามา
เอามามันยังไม่ได้ซักมันร้อนกลัวคันก็เลยใส่เสื้อนี้มาก่อน นะฮะ นี่แอมครับ นี่คือผลผลิต จากศิลปาและเอกสิทธิ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 ดังสวรรค์ส่งฉันมาให้พบเธอแล้วก็ เป็นที่มาของแอมมี่ <laughs> ของน้องแอมนะฮะ
เชิดของยำสวรรค์อย่างนี้ตรง
นี่คุณแม่ของไอซ์ศิลปามาจากอุทัยธานีเลยนะครับ
ดูนี่
นี่ตามหา พลอยเจอยังครับ มานี่แล้ว มาเลยครับ ไลฟ์สดแน่นอนคราวนี้ หนีนะครับ ทีมงานจากสระบุรีนะครับ ใส่เสื้อแท็กทีมนะฮะศิลภา เจ้าภาพนะเจ้าภาพ นะนี่คุณแม่เอกสิทธิ์ นะครับ นี่เสบียงฮะเสบียง อาหารการกินนะฮะ สมบูรณ์ นะสมบูรณ์บุฟเฟ่นะบุฟเฟ่ วันนี้ร่วมนิมิตกันนะครับร่วมนิมิตเป็นหนึ่งเดียว ร่วมจิตร่วมใจร้อยจิตร้อยใจ
หนูถือดีถือไปเลย ไหนไอ้ไม่เข้ามา ฮะ เอาไปไว้ในนู้นเลย ในห้องเราอะ
นี่ครับ
ไปเลย
นี่สัมผัสชีวิตผู้คนนะฮะ มีทุกรูปแบบนะฮะ ทุกรูปแบบ
อยู่โคตรใกล้เลยแต่ผมไม่มีเวลาเข้าไป
ทุกรูปแบบเลยนะครับ วันนี้บวชทั้งพี่น้องเลยนะฮะทั้งพี่ทั้งน้อง นาคสองรูปครับ โอ้โห นี่ครับมีผู้อาวุโสนะครับผู้เฒ่านะนำหน้าด้วย นาคเราโน่นครับ ดูนะ อันนี้ขึ้นป.ไหนแล้วครับ ขึ้นป.3นะฮะ อันนั้นอนุบาล2กับป.1ถูกต้องไหมฮะ
หนูอยู่บ้านสามเดี๋ยวหนูก็ขึ้นกับบ้านสาม
อ๋อโหชัดเจน <laughs> แล้วมาจากไหนครับเนี่ย บ้านอยู่ไหนฮะ จังหวัดอะไรคะ
อะไรนะ
อยู่อ่างทองไหมคะ อยู่อ่างทองหรืออยู่อยุธยา
อ๋อหนูอยู่กับพ่อหนูแต่หนูไม่อยู่กับยาย
โอ้ โอ้ ในขวดนี่น่าจะเป็น สปายแน่เลย ใช่ไหมฮะ คงไม่ใช่น้ำแดงธรรมดานะ เออเออเออ เออ เออ ก็ว่ากันไปนะวิถีชีวิต <laughs> วิถีชีวิตของพวกเรา นะครับ วิถีชีวิต ก็กำลังมองหาครูและนักเรียน นะครับโรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้กันอยู่ นู่นนะครับ นาคทั้งคู่นะฮะ แต่นี้ลูกนาคนะลูกนาคเอกสิทธิ์คนนี้นะ คนนี้นะฮะวันนี้โอ้โห ปกติเนี่ยเขาอยู่โมกเหล็กนะคนนี้ ทำไมเขามาที่ป่าโมกได้ฮะ ผู้คน ครับ นี่เอาเป็นเพียงบรรยากาศ เป็นเพียงบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเรามาคุยกับคนที่บวชเป็นพระเรียบร้อยแล้วดีกว่า นะครับเป็นพระเรียบร้อยแล้วนะฮะคนนี้2 พรรษา2 พรรษาแล้ว นะครับ ขึ้นรถตู้มาเลยหลวงพี่ รถตู้มานะฮะ ออกจาก รังสิตกี่โมงอ่ะ
ออกมาจากวัดก็ประมาณ ยังไม่ถึง 11 โมง
เหรอบิณฑบาตเรียบร้อย
ฉันเสร็จก็เห็นฟ้าจะครึ้มๆฝนจะตกก็เลยออกมาเลย
ออกมาเลยนะ หลวงพี่ไก่ก็เพิ่งไปปริวาสกรรมนะครับไปอยู่กรรมที่บัวใหญ่มาถึง10 วันใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็
ได้อะไรมาเยอะไหม
ได้มาเยอะจ้ะ
เยอะนะ
จ้ะ
ได้เครือข่ายพระ
มันก็มีพระชวนไปแต่ ไปไม่ได้
รู้จักพระใหม่ๆ
จ้ะ
เพื่อนใหม่
จ้ะ
นะครับ คราวนี้มาดูนี่พี่น้องกันนะฮะสองคนเนี้ย นี่สองคนนี้พี่น้องกันครับ นี่ฮะ นู่นฮะนู่นฮะ พี่น้องกันพ่อเดียวกันนะ พ่อเดียวกันคนละแม่ เอาละครับ ก็คงจะยุติไว้ก่อน